ข้าวคั่วถ้าใส่ปลาแดกน้อย ล้างเธอจักน้อย ถ้าปรุงใหญ่ๆดีก็สิมีออกไปปรุงหน้า อันนั้นคือรสใหญ่อันนี้รสเล็ก นะคะ เร่งแก๊สขึ้นกันแล้วก็ตั้งกระทะค่ะ <coughs> ค่ะ น้ำตาลทรายนะคะทรายแดง1 กิโลต่อปลาแดก1ถัง นี่ถังปลาแดกด้วยค่ะเนี่ยถังน้ำปลาแดก นะคะ แม่อยู่ใส่เนาะ <coughs> กะปิครึ่งกิโล นี่คือกะปิค่ะ โอเคแบ่งออกมาเป็นครึ่งกิโลนะคะ ค่ะทีนี้เขาก็ข้นค่ะ ข้น อันนี้คือขัวน้ำตาลนะคะ ปลาแดกก้อนสิกินจะต้องปรุงซะเกินเพราะว่าปลาแดกใส่กระซังนะคะ เข้ม ต้องปรุงให้ได้รสชาติ ขัว อันนี้สูตรนี่แม่นว่านั่งไม่เคยให้ไผเลยค่ะแต่ว่าอันนี้สิให้อันนี้ออกทั่วโลก ให้เป็นวิทยาทานค่ะเฮ็ดอยากเฮ็ดกินเฮ็ดซื้อเฮ็ดขายค่ะ นะคะ บ่ได้แพงสูตรค่ะ ถังหนึ่งสิมีประมาณ30 กิโลนะคะทั้งน้ำทั้งตอน น้ำตาลทราย1 กิโล จากให้เข้มข้นกับกะปิเข้าไปเลยค่ะ1 กิโลหรือเขาทำกินอยู่บ้านก็แค่ครึ่งกิโลก็พอ นะคะ เอาตอนมันออกเบิดเบิดปรุงเอาแต่น้ำมันเย็นแล้วเขาจะเอาตอนมันลงทราย ก็จะเป็นปลาแดกไฮโซปรุงรสให้ได้ค่ะ ละมักรสใดนะคะ นี่คือการคั่วน้ำตาลนะคะคั่วใจเย็นๆมันจะได้หอมๆค่ะคั่วใจร้อนมันกับบ่หอมนะคะ ใส่รองเท้าเข้ามาได้นะคะ คั่วน้ำตาลหอมๆแล้วอมแบ่งน้ำแบ่งไอ้อันนี้ให้ยายด้วย สูตรน้ำขางห่วยนะเทศให้เจ้ากินเลย นะคะแล้วค่ะ ค่ะ
นึกว่ามันแดงย้อนหยังมันจังแดงแท้เด้
อันที่เขาเฮ็ดขายนะเขาใส่สีเลยจ้า เขาใส่สีผสมอาหารนะคะเขาไม่ได้มาขัวน้ำตาลให้แม่กินเด้อ
คั่วแล้วเก็บไว้นานก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะไม่มีบูดไม่มีเสียนะคะนี่ค่ะ ขัว มันไปค่ะขัวนะคะ น้ำตาลเราทีนี้เราก็ผ่อนไฟลง กะว่ามันนี่เราผ่อนไฟลงค่ะ ถ้าเฮานี่มันใหม่แล้วมันก็จะเป็นกลิ่นน้ำตาลใหม่ ถ้าเฮาขัวสิมันก็จะหอมไหมค่ะ เหมือนเราทำพะโล้ไหมค่ะทำพะโล้ทำขาหมูเขาไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำนะคะเขาจะคั่วน้ำตาล แม่นวลนั่งเนี่ย เป็นอย่างจังใดวิชาหลายๆอย่างคือแม่เป็นคนจน
อ๋อแต่ใส่
แม่ไปเป็น
เฮ็ดพะโล้บอก
แมนค่ะ
เขาจะใส่น้ำตาล
ใช่ใส่น้ำตาลคั่วนะคะไม่ต้องไปใส่ซีอิ๊วแดงซีอิ๊วดำนะคะที่เขาทำขายนะคะ
ใส่ถุงส้ม
แล้วก็เอาตะหลิวมาให้ยายด้วยตะหลิวเอาบักจวกโลกมา
อันนี้ช่างบ่ค่ะช่างบ่
ช่างค่ะช่างค่ะครึ่งกิโลค่ะ ช่างค่ะ เนาะค่ะ
แยกอะไรไปดิ
เอาตะหลิวเอาไปเอาจวักไหม มาจวักมาตัก น้ำปลาแดกอันนี้คือน้ำปลาแดกที่จะปรุงนะคะ เอาถังนั้นมาอันนี้มันมีต่อน
เอาทางไหน
ถังนั้นค่ะนั่นแหละเอาถังนั้นมา
ตรงนี้ก็มี
นั่นแหละเอามา มันคือกะปินะคะ โอ้กะปิ
หอม
ค่ะ
หอมนะ
ค่ะไฟอ่อนๆเลย
หอมหอม
ไฟอ่อนๆนะคะค่ะ เปิดฝาถังออกค่ะ
มั่นใจกินเลยพี่
ค่ะ นะคะ ไฟเรา
กินได้เลย
เลย
กินได้เลย
รีไฟลงไง
ตีแล้วค่ะ
หอมหอม
อันนี้อะไรเดี๋ยว
ตักมาจักหน่อยค่ะปรุงไปแล้วหน่อยหน่อยเอามาเป็นกระสายก่อน
อันนั้นคือน้ำอะไรครับ
น้ำปลาร้าค่ะ
น้ำปลาร้าที่เราปรุง
ใช่ใช่ โอเคค่ะโอเคก่อนนะคะโอเคก่อนค่ะ นายายทำเอง
ลากออกมา น้ำปลาแดกให้
นี่ก็น้ำปลาแดก
น้ำปลาแดกที่เรา ออกจากค่ะ
ต้องเอาน้ำใส่หมดเลย
มีตอนนี้ปลาร้าไหนี้แหละที่จะฝากที่เอาปรุงเมื่อกี้เนี่ยที่ให้กินข้างนอกอ่ะ อันนี้ก็ปรุงน้ำมาแล้วด้วยค่ะ นี่ปรุงน้ำมาแล้ว
ถ้าจะแซ่บก็น้ำปลาแดกเก่า
ต้องเป็นน้ำปลาแดกเก่า แล้วก็เร่งแก๊สขึ้นค่ะ
นานแค่ไหนครับ
เดือดค่ะให้มันเดือดเดือดแล้วเนี่ยอันนี้ละลายเลยอะค่ะให้มันละลายเลยค่ะ
เดือดแล้วให้น้ำตาลละลาย
น้ำตาลละลายเราบ่ต้องไปเอาน้ำข้างนอกใส่ ค่ะคือว่ามันมีน้ำปลาร้าอยู่แล้ว มันก็เป็นสูตรเข้มข้น เขาจะเฮ็ด บัดอาทิตย์หนึ่งจังขึ้นฟ้องไหมค่ะบัดนี้
แม่นค่ะเหม็นพร้อม
เหม็นค่ะค่ะ
ปลาแดกสมานนี่อย่างก็เสือลำเปล่าไหม
เออ นั่นแหละ
นั่นแหละเป็นฟองพ่อสมาน
พ่อสมานน่ะ
ที่เจ้าหนึ่งอย่างแม่อย่างแม่
อันนี้ตุนบ่
ยายตุน
แล้วก็ปลาแดกไอ้ที่ว่าฟักสำเร็จนั่นจ้าก็มาตาไซ
อืม
พี่น้องนั่งบ่กินเด้อค่ะ ก็บ่ได้โจมตีเขาเจ้าดอกไม้ถึงว่า บ่กล้ากินไหมค่ะปลาแดกไม่รู้แรงน้ำบ่กินเด้อค่ะ
อันปีบหนึ่งนี่ใส่โลหนึ่งบ่ค่ะหรือจั่งใด
แม่นค่ะปี๊บหนึ่งต่อ1 กิโลกะปิครึ่งกิโล นะคะ มันต้องแซ่บ อันนี้ปลาแดกที่พี่น้องนั่งเฮ็ดอยู่นั่น ก็ต้องได้มาผ่านออกมาหมู่นี้กันก็เอาตอนมันออกค่ะเอาน้ำมาปรุงแล้วก็จะเอาแล้วก็น้ำของมันนั่นล่ะมาต้มให้สุกมันเย็นแล้วก็จะเอาตอนลงใส่ค่ะ นี่คือกรรมวิธีของแม่นวลนาง
ถึงจะส่งดิ
จังสิส่งเด้บ่ได้ว่าสิส่งให้หมู่เจ้าเลยเด้บ่นะไม่มีคุณภาพไม่ส่งนะคะ
คนเลย
ค่ะ นี่คือนั่นมันก็จะละลายเบิดค่ะมันก็จะละลายหมดนะคะนะคะ
สีแดง
ใช่มันจะแดง
มันก็จะแดงทีนี้เราก็
โดยไม่ต้องไปต้มเม็ดกระถินต้องไป
เออก็คิด
ค่ะ
อย่าง
ว่ามันจะทำ
ไม่ค่ะ
บางคนมัน
ที่เขาทำขายด้วยค่ะเขาใส่สีผสมอาหารนะคะไปเห็นแล้วด้วยค่ะ
ใส่
บางคนก็ใส่สังกะสีใส่
ค่ะ
ใส่อีหยังก็ที่เขาว่า มันเป็นแดงๆอ่ะมันสารอีหยัง
นี่ค่ะ
แม่นเป็น
เขาเอิ้นหยัง
น่าจะเป็นปลาซิวป่ะ
นะคะ
เออ
เป็นปลาซิว
ใส่แท้ๆคิดว่าเห็นมันเป็นสีแดง แต่มันไม่เหม็นด้วยไง
ไม่ค่ะปลาร้าแม่นวลนางไม่เหม็นนะคะมีแต่อร่อยอย่างเดียว
จะหอม
หอมค่ะ
ได้ที่แล้วแม่นบ่หั่น
ค่ะไอที่แล้วค่ะ เฮาปลาแดกเนี่ยเฮากินดิบเฮาจะต้องเฮ็ดให้มันสะอาด นะคะนี่คือน้ำปลาแดก บ้านเหรอ อ๋อเหรอโอเคโอเคได้แล้ว โอ้คือเวอร์คักแท้
เห็นนะ สีสวยมาก อันนี้ยังไม่ได้ปรุงใช่ไหม
คะ
ยังไม่ได้ปรุงนะครับ
อันนี้ปรุงแล้วนะนี่เดี๋ยวจะเอาตอนลงทีนี้ก็น้ำมันเย็นแล้วก็จะเอาลงในกระปุกนี้ให้ หลายอยู่จ้ะลูก